เราอยู่ในโลกนี้คนเดียวก็คงเป็นไปไม่ได้ในชีวิตมนุษย์นั้นที่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่น ย่อมมีอยู่ตลอดเวลาในสังคมในทุกวันนี้ถ้าเรานั้น ไม่คิดไม่มองเห็นไม่วิเคราะห์พิจารณาด้วยตัวปัญญา เราจะเห็นว่าแค่ข้อคิดเล็กๆนั้นมันก็จะเกิดติดเป็นปัญหากับเราได้ สังคมนั้นมีความที่งอกงามและไพบูลย์ในฐานะของผู้ที่สิ้นสุดแห่งพระธรรมเทศนานี้ ขอให้คณะท่านเจ้าภาพ จงประสบกุศลบุญราศีทักษิณา นุปทานเกี่ยวด้วยการพิจารณาไตรลักษณ์ในการบำเพ็ญทานในครั้งนี้อุทิศไปให้แก่ผู้ที่ร่วงรับไปแล้วนั้น ให้กับคุณโยมสัมพันธ์มูลศรี ให้ได้รับอนุโมทนาการกุศล ผู้ที่ล่วงรับไปแล้วก็ขอให้ได้ทราบ ด้วยความกระทำในบุญอุทิศที่เราทั้งหลายนั้นได้กระทำให้ไปในครั้งนี้ ก็จะมีจิตที่และผู้ที่คุ้นเคยในวันนี้จงมีความสุข ความเจริญในที่นั้นๆและขออนุโมทนาอิมินาสกตปุญญาเยนะด้วยเดชานุภาพ แห่งบุญกุศลทักษิณานุปทานที่ท่านทั้งหลาย ได้บำเพ็ญเป็นต้นแล้วในเบื้องต้นในโอกาสนี้ มีการทำอาโสถีภวันตุเต ขอความ สิริสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ชนมายุสถาพร จงประสิทธิ์ประสาทสโมสร แก่ท่านสาธุชนคนใจบุญ ไว้ณโอกาสนี้สืบเบื้องหน้า เถินอัตมภาพได้แสดงพระธรรมเทศนาในวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
ติยัมปิ สุทินัง วาวหัง นิพพานังโหตุตัง อา สวะขยาวหัง โพธิยาวหเมโหตุ ทรัพย์ของข้าพเจ้านี้ ได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธ ขอบูชาพระธรรม ขอถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนง ตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ให้คลาดแคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอาน ในอนาคตกาล เบื้องหน้าโน้นเถิด
สาธุ
เจ้าภาพขอเชิญ ประเคนเครื่องไทยธรรม ขอเชิญ
วาหาปุราปาริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ละโส ยะถา ภะวะตุสัพพมังคลัง ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกประการเทอญ ขอเจริญพร
สังฆาสาภะทัตปาริตาเสตุมังหังสัมมา
นะท่านถวายผ้าก็ลงได้ผ้าไทยอยู่ก็ร่วม ขอเชิญครับ หรือผ้าสองมือยกเหนืออกได้ครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นามรูปังอนิจจัง นามรูปังทุกขัง นามรูปังอนัตตา สาธุความปรารถนาเลยครับ ความปรารถนาความเอาผ้ามาใส่ตัวเลย แล้วพนมมือไหว้ ทำพิธี
ถือจตุปัจจัยหรือเปล่าตามกุศลของท่าน ถือจตุปัจจัยสองมือหรือเปล่าตามกุศลของท่าน อิมานิมะยัง ภันเต จตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิจตุปัจจยานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุ อาทีนัญจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งจตุปัจจัย พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ขอส่วนทานนี้ จงตามไปอุปถัมภ์ให้นายสัมพันธ์มูลศรีและญาติของข้าพเจ้าที่ได้ล่วงลับไปแล้วนั้น จงได้รับความสุข ถ้าแม้มีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าแม้มีสุขแล้ว ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ เอาได้เลยได้เลยครับ ลำดับต่อไป
เอาเกียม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 เท
วาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุโสยะถามณิโชติระโสยะถา ขิณาทินนาสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีกลาตังหิตายาสถานโสอุปกาปติโสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตาเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปกาติภวตุสัพพมังคลังโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทภวันตุเต
กราบพระพร้อมกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ